สวัสดีครับ ผมมิกเซอร์แวนแดนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการ ซื้อรถส่วนตัว GTA ออนไลน์นะครับ อันดับแรกก็ต้องไปที่ Google นะครับ ต้องเข้าเว็บไซต์เราก่อนครับ GTA Online Gearting นะครับ Enter เลย นะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ GTA Online Gearting Server นะครับ ก็คลิกเข้าไป ครับ จากนั้นก็ ปิดเพลงนิดนึงนะครับ หรือว่าเข้าที่ Google นะครับ เขียนว่า GTA gearting แล้วก็คลิกเว็บเข้านี้ครับ โอเคครับ จากนั้นก็ เข้าสู่เว็บไซต์ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมี ID ถูกไหมครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้ Enter เข้าสู่ระบบเลยนะครับ จากนั้นซื้อรถส่วนตัวก็มาเมนูที่รถส่วนตัว แล้วก็ดูราคารถครับ นะครับ ตอนนี้รถยังลงมาไม่หมดนะครับ ก็ ลงเดี๋ยวลงมาให้หมด ผมจะซื้อรถ ID 400 นะครับ ก็ ใส่โค้ดไป 400 ยืนยัน อ๋อผมซื้อไม่ได้นะครับ พอดีมีรถอยู่แล้ว นะครับ ตรง402โอเค ได้ซื้อรถส่วนตัวแล้วนะครับ ก็เข้าไปในเกมเลย อ๋อ โอเค เข้าไปในเกมนะครับ จากนั้นก็ ล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อน โอเคครับ จากนั้นวิธีเรียกรถส่วนตัวก็ กด F6 ครับ ทับ V แล้วก็ เรียกรถมาหาตัวเอง 11 นี่ครับรถมาแล้วครับ แค่นี้ครับก็เสร็จแล้วครับ รถส่วนตัว อันนี้ผมลงมอดไว้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม